ในหนังสือประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์ของคณะกรรมการจัดงานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี จัดพิมพ์เป็นที่ระลึกเนื่องในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อย ปี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในบทที่สองนั้นกล่าวถึงสงครามกับพม่า ความเป็นไปเป็นมาในประเทศพม่า ราชวงศ์อรองพญาเริ่มขึ้นเมื่อมังอองใจยะรวบรวมชาวพม่าต่อสู้กับชาวมอญซึ่งขณะนั้นเป็นใหญ่เหนือพม่า โดยตั้งตัวเป็นใหญ่ขึ้นที่บ้านมุชโชโบ ต่อมาตั้งเป็นเมืองรัตนสิงห์ใช้นามว่าพระเจ้าอรองมินตาคยีหรือที่เรียกกันว่าพระเจ้าอรองพญา โดยยกทัพไปตีเมืองอังวะได้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบหก พระเจ้าอรองพญาตีหัวเมืองมอญทั้งหลายไว้ในอำนาจ พวกมอญหนีพม่าเข้ามาในเขตดินแดนไทย ซึ่งเป็นสาเหตุให้ไทยต้องเริ่มทำสงครามกับพม่าในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสอง เมื่อทัพพม่าติดตามมอญเข้ามา พระเจ้ารองพญาสิ้นพระชน ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสาม มังลอกราชบุตรพระองค์ใหญ่ได้รับราชสมบัติ เมื่อสิ้นรัชกาลพระเจ้ามังรอกนั้น มังหม่องราชบุตรยังมีพระชนน้อย ราชสมบัติจึงตกอยู่กับมังระพระอนุชา ในรัชกาลพระเจ้ามังระนี้เอง กองทัพพม่าได้ตีกรุงศรีอยุธยาแตกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ แต่เมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้ทรงกอบกู้เอกราชคืนจากพม่าในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นั้น เป็นเวลาที่พระเจ้ามังระไม่มีกำลังพอที่จะกลับมาโจมตีเมืองไทยอีก เพราะกำลังทำศึกสงครามอยู่กับชาวจีน เมื่อสงครามกับจีนสงบแล้ว จึงหันมาทำสงครามกับไทยอีกระหว่างหนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม ถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเก้า แต่เมื่อถึงรัชกาลของพระเจ้าจินกูจา ผู้ซึ่งไม่สามารถในการปกครอง ไม่มีความชำนาญในการรบ เมืองไทยจึงว่างศึกพม่าไปเกือบสิบปี เมื่อปลายรัชกาลของพระเจ้ามังระนั้น มังหม่องโอรสของพระเจ้ามังรอกเจริญพระชันษาขึ้น พระเจ้ามังระเกรงว่ามังหม่องจะชิงราชสมบัติจึงคิดกำจัดมังหม่องเสีย แต่พระราชชนนีซึ่งเป็นย่าของมังหม่อง ได้ทรงขอร้องไว้ โดยสัญญาว่าจะบังคับให้มังหม่องออกผนวดจนตลอดพระชนชีพ ไม่ให้มาเกี่ยวข้องกับราชการแผ่นดิน พระเจ้ามังระมีราชบุตรสองพระองค์ องค์ใหญ่คือจินกูจา ซึ่งเป็นโอรสประสูติแต่พระมเหสี องค์เล็กชื่อชลองจาเป็นบุตรพระสนม จิงกูจามีความประพฤติเสเพ โปรดคบคนพาล ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเจ็ด พระเจ้ามังระประชวรหนัก จำเป็นต้องมอบราชสมบัติให้แก่จิงกูจา เพราะเกรงจะเกิดการจลาจลถ้ายกให้กับผู้อื่น เมื่อพระเจ้าจิงกูจาเสวยราชสมบัติ เกรงว่าจะมีผู้คิดร้าย ได้โปรดให้จับชแลงจาราชอนุชาสำเร็จโทษเสีย แล้วเรียกกองทัพอาแซหวุนกี้ ซึ่งกำลังมารบอยู่ที่เมืองพิษณุโลกกลับไป และพานหาสาเหตุถอดยศอาแซหวุนกี้เสีย ได้สำเร็จโทษพระเจ้าอาพระองค์ใหญ่ แล้วเนรเทศพระเจ้าอาอีกสามพระองค์ ออกจากกรุงอังวะ พระเจ้าจิงกูจาไม่มีราชบุตร เกิดแต่พระมเหสี แต่ยกธิดาของอำมาตย์อตวนวุ่นขึ้นเป็นสนมเอก แล้วตั้งอตวนวุ่นเป็นขุนนางใหญ่ วันหนึ่ง พระเจ้าจิงกูจาพิโรธนางสนมเอกนั้น จึงให้เอาไปถ่วงน้ำ แล้วถอดบิดาของนางลงเป็นไพร่ อตวนวุ่นโกรธแค้น ได้ไปคบคิดกับตะแคงประดุง ซึ่งเป็นพระเจ้าอาพระองค์ใหญ่ของพระเจ้าจิงกูจาที่เหลืออยู่และอาแซหวุนกี้ โดยปรึกษากันจะกำจัดพระเจ้าจิงกูจาเสีย ในชั้นแรกกะว่าจะสนับสนุนมังหม่องที่บวชเป็นสามเณรอยู่ในให้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ พระเจ้าจิงกูจาเสด็จประพาสหัวเมือง มังหม่องสึกจากสามเณร เข้ากับพวกก่อกบฏซึ่งเข้าปล้นยึดเมืองอังวะได้ มังหม่องขึ้นว่าราชการ แต่ไม่มีความสามารถในการปกครองบ้านเมือง พวกโจรที่เหลือปล้นเมืองอังวะได้นั้น ได้เที่ยวแย่งชิงทรัพย์สมบัติของชาวเมือง มังหม่องไม่สามารถจะจัดการได้ พวกข้าราชการจึงพร้อมใจกันเชิญ ตะแคงประดุงขึ้นครองราชสมบัติ มังหม่องได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินเพียงสิบเอ็ดวัน พระเจ้าประดุงก็จับสำเร็จโทษเสีย ฝ่ายพระเจ้าจิงกูจาเมื่อได้ทราบว่ามังหม่องชิงราชสมบัติก็คิดจะหนีไปอยู่ที่เมืองกระแส แต่ยังเป็นห่วงพระราชชนนีจึงลอบมาใกล้เมืองอังวะ มีหนังสือไปทูลพระราชชนนีให้ทรงทราบว่าจะหนีไป แต่พระราชชนนีห้ามไว้ เป็นกษัตริย์ถึงจะตายก็ควรจะตายในบ้านเมืองของตน พระเจ้าจิงกูจาจึงเกิดมานะพาสมัครพรรคพวกที่เหลืออยู่เข้ายังเมืองอังวะ อตวนบุญทราบดังนั้นจึงคุมลี้พลมาล้อมจับพระเจ้าจิงกูจาและปลงพระชนชีพเสีย ครั้นพระเจ้าประดุงทราบ ว่าอตวนบุญปลงพระชนพระเจ้าจิงกูจาก็ทรงพระพิโรธว่าไม่ควรฆ่าฟันเจ้านายโดยพลการ จึงให้เอาอตวนบุญไปประหารชีวิตเสีย ขณะที่เกิดการชิงราชสมบัติกันวุ่นวายในเมืองพม่านั้น บรรดาเมืองขึ้นของพม่าก็พากันกระด้างกระเดื่อง บ้านเมืองถึงกับส่งกองทัพเข้าปล้นเมืองอังวะ พระเจ้าประดุงต้องทำสงครามปราบปรามหัวเมืองอยู่หลายปี พระเจ้าประดุงมีความสามารถในการทำศึกสงครามยิ่งกว่าพระเจ้าแผ่นดินองค์ไหนแห่งราชวงศ์อรองพญา ทรงปราบปรามหัวเมืองมอญและไทยใหญ่โดยราบคาบ ทรงสร้างราชธานีใหม่ที่เมืองอมรปุระเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบหก ต่อจากนั้นก็ได้ยกกองทัพไปตีเมืองมณีปุระและยะไข่ แต่การปราบหัวเมืองใดๆนั้นก็หาเพิ่มพูนเกียรติยศของกษัตริย์พม่าเทียบเท่าการปราบเมืองไทยได้ไม่ ดังนั้น พระเจ้าประดุงจึงได้เป็นผู้เริ่มสงครามไทยกับพม่าขึ้นอีกครั้ง ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด พระเจ้าประดุงเตรียมกองทัพมาตีไทย เกณฑ์คนทั้งจากในราชธานีตามหัวเมืองและเมืองประเทศราชทั้งปวง รวมไพร่พลได้ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน จัดเป็นทัพใหญ่เก้าทัพ ทัพที่หนึ่งมีจำนวนพล หนึ่งหมื่น คน ยกเข้าตีเมืองไทยทางหัวเมืองปักใต้ตั้งแต่ เมืองมะริด ทัพบกมีหน้าที่เข้าตีตั้งแต่ชุมพรถึงสงขลา ส่วนทัพเรือให้ตีหัวเมืองชายทะเลตะวันตก ตั้งแต่เมืองตะกัวป่าถึงถลาง คือภูเก็ตในปัจจุบัน กองทัพที่หนึ่งมีหน้าที่รวบรวมเสบียงอาหารไว้สำหรับกองทัพหลวงด้วย ทัพที่สองมีกำลังทหาร หนึ่งหมื่น คน มาตั้งอยู่ที่ทวาย ให้เดินทัพเข้าทางด่างบ้องตี้ ตีเมืองราชบุรี เพชรบุรี ลงไปบรรจบกับทัพที่หนึ่งที่เมืองชุมพร ทัพที่สามมีกำลัง สามหมื่น คน ยกเข้าทางเมืองเชียงแสน ตีเมืองลำปาง และหัวเมืองทางริมน้ำที่อยู่ริมแม่น้ำแคว แม่น้ำยม ตั้งแต่เมืองสวรรคโลก เมืองสุโขทัย ลงมาบรรจบกองทัพหลวงที่กรุงเทพมหานคร ทัพที่สี่มีทหารจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน ทัพที่ห้ามีทหาร ห้าพัน คน ทัพที่หกถือพล หนึ่งหมื่นสองร้อย คน ทัพที่เจ็ดถือพล หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน และทัพที่แปดมีจำนวน ห้าหมื่น คน ตั้งอยู่ที่เมืองเมาะตะมะ จะเดินทัพตามลำดับเข้าตีเมืองไทยทางด่านเจดีย์สามองค์ มุ่งเข้าตีกรุงเทพมหานคร ทัพที่หกและทัพที่เจ็ดมีราชบุตรของพระเจ้าประดุงเป็นแม่ทัพ ส่วนที่แปดเป็นทัพหลวง มีพระองค์เจ้าประดุงเป็นแม่ทัพ ทัพที่เก้ายกเข้าทางด่านแม่ระเมาแขวนเมืองตาก มีจำนวนพล ห้าพัน คน ตีหัวเมืองเหนือทางริมแม่น้ำปิง ตั้งแต่เมืองตาก กำแพงเพชร ให้ลงมาบรรจบกับทัพหลวงที่กรุงเทพ ศึกพระเจ้าประดุงครั้งนี้นับเป็นครั้งสำคัญที่สุดในพงศาวดารไทยและพม่า พม่าได้ทุ่มเทกำลังทั้งหมดเข้าโจมตีเมืองไทยทุกทางที่จะเข้ามาได้ในเวลานั้น จะเห็นได้ว่าเมื่อครั้งพระเจ้าบุเรงนองหรือพระเจ้าอรองพญายกกองทัพเข้าโจมตีเมืองไทย ทั้งสองพระองค์มักจะยกเข้ามาทางด่านหรือสองทาง ถ้าเทียบกับพระเจ้าประดุงแล้ว จะเห็นได้ว่าถึงแม้พระเจ้าประดุงจะมีความสามารถในการรบ ยากที่จะหาผู้ใดเสมอเหมือน แต่ยุทธวิธีในการรบของพระองค์นั้นยังด้อยกว่าพระเจ้าหงสาบุเรงนองอยู่มาก เพราะพระองค์ทรงกะแผนการผิดพลาดด้วยข้อสำคัญสองข้อคือ หนึ่ง การแบ่งแยกกำลังกองใหญ่ให้เข้ามาหลายๆทาง แทนที่จะเข้ามาเป็นกลุ่มก้อน จึงเป็นการยากมากที่จะกำหนดให้มาถึงจุดหมายปลายทางคือกรุงเทพพร้อมกัน เพราะระยะเวลาทางไม่เท่ากันประการหนึ่ง และเพราะลักษณะของภูมิประเทศสำหรับการเดินทางต่างกันอีกประการหนึ่ง เหตุผลข้อที่สองคือการลำเลียงและการจัดหาอาหารสำหรับกองทัพทั้งเก้าซึ่งมีจำนวนทหารทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน เป็นการลำบากมาก ฝ่ายไทยเมื่อทราบข่าวศึกพม่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้โปรดให้ประชุม พระบรมวงศานุวงศ์ เสนาบดี ข้าราชการผู้ใหญ่ ปรึกษาถึงการศึกของพม่าที่ยกมา ฝ่ายไทยมีกำลังทหารน้อยกว่าประมาณครึ่งหนึ่ง คือมีจำนวนพลอยู่เพียง เจ็ดหมื่น คนเศษ ถ้าจะแบ่งทหารออกไปรับทุกเขตแดนที่พม่ายกเข้ามาก็จะเป็นการเสียเปรียบ จึงเห็นควรรวบรวมกองกำลังไปรับศึกพม่าทางด่านที่สำคัญก่อน กองทัพใหญ่ของพม่าคือทัพที่เข้ามาทางด่านเจดีย์สามองค์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงโปรดเกล้าให้จัดกองทัพสู้พม่าเป็นสี่ทัพคือ ทัพที่หนึ่งให้กรมพระราชวังหลังหรือกรมพระราชวังบวรสถานพิมุข เวลานั้นดำรงพระยศเป็นเจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศ เป็นแม่ทัพมีกำลังพล หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ไปขัดตาทัพอยู่ที่เมืองนครสวรรค์คอยป้องกันทัพที่สามและทัพที่เก้าของพม่า ไม่ให้ล้ำเขตนครสวรรค์ลงมาจนกว่าทัพใหญ่ของไทยที่กาญจนบุรีจะตั้งศึกได้เรียบร้อย ทัพที่สองเป็นทัพใหญ่กว่าทุกทัพมีจำนวนพล สามหมื่น คน สมเด็จพระอนุชาธิราชกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ กรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้า ทรงเป็นแม่ทัพยกไปตั้งที่เมืองกาญจนบุรีเมืองเก่า คอยต่อสู้กับทัพพระเจ้าประดุงที่จะยกเข้ามาทางด่านเจดีย์สามองค์ ทัพที่สามให้พระเจ้าพระยาธรรมาหรือบุญรอด กับเจ้าพระยายมราชคุมพลห้าหมื่นคนไปตั้งอยู่ที่ราชบุรีคอยรักษาทางลำเลียงของทัพที่สองและคอยกันทัพพม่าที่มาทางใต้ ทัพที่สี่กองทัพหลวงจำนวน สองหมื่น คนพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงเป็นจอมทัพตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครเป็นกองหนุนถ้ากำลังศึกด้านไหนหนักจะให้ยกไปช่วยด้านนั้น เป็นที่สังเกตว่าถึงแม้กำลังทหารของไทยจะน้อยกว่าทหารพม่าก็ตาม แต่มีกำลังใจดีเข้มแข็งเพราะได้แม่ทัพที่มีความสามารถ ทหารไทยมีความรู้ในด้านภูมิประเทศมีความชำนาญในการรบเนื่องจากได้ทำสงครามกู้บ้านเมืองมานาน และมีความสามัคคีพร้อมเพรียง รวมถึงการประสานงานกันได้อย่างดี การรบที่ลาดหญ้า สมเด็จพระอนุชาธิราชกรมพระราชวังบวรสถานมงคล เสด็จยกกองทัพออกไปถึงเมืองกาญจนบุรีตั้งค่ายมั่นที่ทุ่งลาดหญ้าเชิงเขาบรรทัด คอยสกัดกั้นทัพพม่าไม่ให้ลงจากเขาได้ กองทัพที่สี่ของพม่ายกเข้ามาพบกับกองมอญซึ่งเป็นกองทัพหน้าของไทย กองมอญล่าถอย พม่าจึงติดตามตีมาถึงทุ่งลาดหญ้ากองทัพของกรมพระราชวังบวรตั้งรับอยู่ ยุทธวิธีที่ไทยไปรับทัพพม่าที่ลาดหญ้า คราวนี้ผิดกับวิธีที่ไทยใช้สู้รบกับพม่าในครั้งก่อนๆในสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิหรือครั้งของสมเด็จพระนเรศวรเกือบทุกคราว เว้นแต่ครั้งสงครามยุทธหัตถี ถ้าพม่ายกกองทัพใหญ่เข้ามาไทยมักตั้งทัพต่อสู้ที่พระนครศรีอยุธยาเพราะมีชัยภูมิที่เหมาะสมที่จะรับข้าศึกคือมีลำน้ำล้อมรอบและบริเวณรอบๆก็เป็นที่ลุ่ม เมื่อถึงหน้าน้ำน้ำจะท่วมหมด ถ้ารักษากรุงอยู่ได้จนถึงน้ำหลากข้าศึกก็ต้องยกทัพกลับไป แม้เมื่อสร้างกรุงเทพมหานครก็คิดถึงการรับทัพข้าศึกด้วยวิธีนี้เป็นข้อใหญ่เช่นเดียวกัน ดังได้กล่าวแล้วคือใช้ลำน้ำล้อมรอบพระนคร แต่ครั้งเมื่อพม่ายกทัพใหญ่เข้ามามุ่งหมายจะโจมตีกรุงเทพมหานครเข้าจริงๆ ในครั้งแรกทางฝ่ายไทยกลับเปลี่ยนยุทธวิธีใช้กองทัพใหญ่ออกไปรับนอกเมืองหลวง คงเป็นเพราะพิจารณาแล้วเห็นว่าที่ทุ่งลาดหญ้าอยู่ต่อเชิงเขาบรรทัด ที่พม่าต้องเดินทัพเข้ามา ถ้าไทยสามารถรักษาทุ่งลาดหญ้าไว้ได้ กองทัพพม่าที่ยกเข้ามาก็ต้องติดอยู่บนภูเขาอันเป็นที่ทุรกันดาร หากขาดเสบียงอาหารเลี้ยงกองทัพ การเดินทัพก็จะยากลำบาก เปรียบเสมือนข้าศึกต้องอยู่ในตรอก ไทยสกัดคอยอยู่ที่ปากตอก ถึงกำลังจะน้อยกว่าก็สามารถที่จะสู้ได้ กองทัพพม่าเมื่อปะทะกับกองทัพหน้าของไทยก็จำเป็นต้องหยุดที่เชิงเขาดังนั้น กองทัพที่ยกตามหลังมาก็ต้องอยู่บนภูเขาเช่นเดียวกัน ทัพที่หกของพม่าตั้งอยู่ที่ท่าดินแดง ทัพที่เจ็ดอยู่ที่สามศพ ส่วนทัพหลวงคือทัพที่แปดนั้นตั้งอยู่ที่ปลายปลายลำน้ำรอนซีพ้นด่านเจซีสามองค์เข้ามาเพียงเล็กน้อย กองทัพพม่าที่ตั้งอยู่บนภูเขาจะหาเสบียงอาหารในแดนไทยก็ไม่ได้ จึงต้องขนเสบียงจากแดนพม่าเข้ามาส่งในทุกทัพ นับว่าเป็นความยากลำบากอย่างยิ่ง พม่าจึงเสียเปรียบไทยตั้งแต่เริ่มยกทัพเข้ามาในเขตแดนไทย ดังนั้น เมื่อทัพหน้าของพม่าตั้งค่ายลงที่เชิงเขาบรรทัดแล้ว สมเด็จพระบวรราชเจ้าจึงมีรับสั่งให้ทัพไทยเข้าตีค่ายพม่า แต่ในชั้นแรกพม่ายังคงต่อสู้อย่างเข้มแข็ง ต่อมาทรงสั่งจัดกองโจรคอยออกซุ่มสกัดตีลำเลียงเสบียงของพม่าที่ลำธารน้ำไซโยก พม่าก็ขัดสนเสบียงอาหารยิ่งขึ้น ในระยะนั้นเอง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จยกทัพหลวงหนุนไปจากกรุงเทพ แต่สมเด็จพระอนุชาธิราชได้กราบทูลว่าการรบทางนี้ฝ่ายไทยกำลังได้เปรียบ เพราะทหารพม่าอดอยากมาก ขอให้เสด็จกลับคืนกรุงเทพ คอยช่วยเหลือทางอื่นจะดีกว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงเสด็จคืนพระนคร สมเด็จพระบวรราชเจ้าทรงกระทำกลอุบายลวงพม่า คือในเวลากลางคืน มีรับสั่งให้แบ่งกองทัพกลับออกไปมาพ้นจากสายตาพม่า ครั้นรุ่งเช้าก็ให้กองทัพถือธงทิวเดินขบวนกลับเข้ามาเนืองๆ พม่าผู้อยู่ที่บนเขาสูง แลเห็นประหนึ่งว่ากองทัพไทยมีกำลังมาหนุนเพิ่มเติมทุกวัน ก็ยิ่งครั่งคร้ามหมดกำลังใจทุกที จึงได้พ่ายแพ้แก่กองทัพไทยโดยง่าย อาจกล่าวได้ว่าสมเด็จพระอนุชาธิราช กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาท ทรงชนะศึกด้วยทรงใช้สงครามจิตวิทยา ครั้นทรงเห็นว่าพม่าอดอยากและคั่นค้ามมากพอแล้ว ในวันศุกร์เดือนสามแรงสี่ค่ำ ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด จึงมีรับสั่งให้กองทัพไทยระดมเข้าโจมตีค่ายพม่าพร้อมกัน พม่ากองทัพที่สี่และกองทัพที่ห้าแตกพ่ายไปยังกองหลัง ฝ่ายพระเจ้าประดุงครั้งทราบว่ากองทัพหน้าของพระองค์แตกพ่าย จึงเห็นว่าจะรบต่อไปไม่สำเร็จ ประกอบกับทหารในกองทัพของพระองค์มีการขาดแคลนเสบียงอาหาร และเกิดความเจ็บไข้ได้ป่วย จึงสั่งให้เลิกทัพกลับไปเมืองเมาะตะมะ ฝ่ายกองทัพที่สองของพม่าที่เข้ามาทางทวาย ยกเข้ามาทางด่านบ้องตี้ แต่ทางนั้นต้องข้ามภูเขากันดารกว่าด่านเจดีย์สามองค์ จึงเดินทัพได้ช้า กองหน้าของพญาทวายมาตั้งค่ายอยู่ที่เมืองเขางู เจ้าพระยาธรรมาและเจ้าพระยายมราช ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองราชบุรี ไม่ทราบว่าทหารพม่ายกเข้ามาแล้ว ต่อเมื่อสมเด็จพระอนุชาธิราช กรมพระราชวังบวรสถานมงคล มีชัยชนะที่ราชย่าแล้ว ได้แบ่งกำลังทหารมาช่วยทางชุมพร และเมื่อทราบว่ากองทัพพม่าตั้งค่ายอยู่ที่นอกเขางู จึงยกทัพเข้าตีค่ายพม่า พม่าแตกหนีทั้งทัพหน้าและทัพหลัง กองทัพไทยจับทหารพม่าและช้างมา กองทัพไทยจับทหารพม่าและช้างม้าพาหนะได้มาก ที่เหลือหนีกลับไปทางเมืองทวาย